สบายดีป้าลุง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้มาพบพ้อกันคือเก่ากับช่องน้องดำเนาะป้าลุง มื้อนี้ก็สาวจ่อยเพิ่นมา ยังสาวจ่อย
<coughs> สำบายดีพี่น้อง มาเล่น มาหา มาเล่นกับน้องดำพี่น้อง
มาเล่นเฮือนน้องดำเพิ่นว่าเนาะป้าลุง มากะเพิ่นก็มาซ้อมบักหุ่งนี่แหละป้าลุง เพิ่นมาเล่นนำ เพิ่นมาซอตำบักหุ่ง เพิ่นบ่แม่นเพิ่นมาเล่นดอก เพิ่นไปเฮ็ดเวียกซ่อย เพิ่นมาพังละหัวซ่อย
บ่ดำ ไปโรงเรียนติ
ไป ไป ไปกับมื้อเช้านี่ก็บ่ได้เข้า อาจารย์ไปร่วม
เออ ดำ โอ้ มึงคือได้คัน
สาวจ่อยเพิ่นซอบักหุ่งเนาะป้าลุง
หุ่งเหี่ยวพี่น้อง
บักหุ่งเหี่ยว แซ่บได้ตำกะ บ่มีมื้อใดว่าสิบ่เบิด ตำบักหุ่งในใส่ลาวๆ ลาวๆ มื้อนี้สาวจ่อยเพิ่นกะมาพังละหัวซอยเนาะ พังละหัวเพิ่นสิ
ซอย
พังละหัวซอย
น้องเอิงแซ่บบ่
น้องเอิง
น้องเอิงแซ่บบ่
เพิ่นมาพังละหัวเนาะ สิว่ามาสิละหัว เพิ่นมาพังละหัว เฮามี เพิ่นมาสิอ้อมนำบักจับเนาะป้าลุง อันนี้กะ ก่อนอื่นกะ ขอขอบใจแม่เนาะ แม่ฮักทางเมืองนอกเนาะป้าลุง เพิ่นส่งเงินมาให้ซื้อกระเบื้องไปปูแอ้มทางบ่อนนอนเด้อเพิ่นว่า ก็ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะป้าลุง ขอบคุณบุญหลายๆเนาะป้าลุง ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะป้าลุง ร่ำรวย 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 ขอให้สุขภาพแข็งแฮง แข็งแฮงป้าลุง
ว้าย หมอเด้
ก็ให้ทำหยังกะให้ประสบความมาดปรารถนาป้าลุง นี่สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
น้องนิ่มป้าลุง
นะครับพี่น้อง นะครับ เปิดคลิปห้องบ่สบายดีซ้ำ นะครับ เปิดคลิปห้องบ่สบายดี โอ้ย เอาตรงนี้สบาย
บ่ดี โอ้ย รังแกเด็กน้อยเด้สาวจ่อยนี่
ว่าหยอกนะ ว่าหยอกนะ
ว่าหยอก คันบ่ว่า
ดราม่านะคะ
เออ ดราม่า
บ่ได้อ่านคอมเมนต์นะ แต่ตอบหัวใจ
ตอบกดหัวใจให้ซื่อ แปลว่า อย่าดราม่าเนาะป้าลุง เฮากะอ่านตัวไทยบ่เป็น ดราม่ามากะ ดราม่ากะจักสิว่าแนวใด มีแต่กดใจให้ซื่อๆ ว่าอ่านตัวไทยบ่เป็น คันบ่ได้เขียนตัวลาวมานี่กะได้อยู่ มีคนหนึ่งแอดมาเพิ่นว่า เพิ่นคอมเมนต์แล้วเพิ่นว่าขอเฟซแหน่ เพิ่นว่า เพิ่นคนลาวนี่แหละ น้องดำก็บอกไปค่ะ ชื่อเพจดำนี่แหละเด้อ ตัวไทย น้องดำก็บอกอยู่ เขียนไทยภาษาลาวนี่นำเขียนเป็นอยู่ป้าลุง ยำบักหุ่งตำหลายอยู่บ่นี่
หลายเติบพี่น้อง
ป้าหลายเติบเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นตำหลายเติบเนาะ
ฝนตกพี่น้อง ห้ำข้าว กู้ข้าวตุ้มบ่ทัน
กู้ข้าวนำบ่ทันบ่ มื้อนี้ก็มามีเมนูอีกแล้วเนาะป้าลุง ตำบักหุ่ง จักสิมีอิหยังแหน่ มื้อนี้ก็สาวจ่อยเพิ่นมาซอย เพิ่นบ่ได้มาโดน
สวัสดีป้าลุงแม่
เอิง สวัสดีป้าลุง น้องอึ่งเพิ่นอายป้าลุง น้องอึ่งเพิ่นอาย
เหยียบแก้ว หาอย่าเหยียบแก้ว
เพิ่นก็สิเซาะแล้วนี่เนาะป้าลุง เพิ่นก็เซาะแล้วแล้ว น่ะป้าลุง เจ้าว่าเต็มครกบ่จักนี่
ว่าคือลายเว้ย
เออ คือแล้วเนาะ
น้องดาวว่าคืออะไรน้องดาวมา
ว่าคือ ว่าคือ
อ้าว มองเห็นยังไง
ว่าคือว่าจังซั่นเนาะป้าลุง
น้องดาวมันมีส้มน้องดาว
บ่มีส้มกินนะ
มีส้มนะ
ค่อยอะ
ใครตำยังไง
ตำบักพริกหั้นแหละ ตำบักพริกถาดเจ้าหั้นแหละ
พอพอ เอา เอา
ซอรถ ซอรถ ซอเบิดนะ ไป ไป ไปตำเลย ไปตำเลย
กินเบิดเลย
ไปตำ ไปตำ ป้าลุงเพิ่น สาวจ่อยเพิ่น
ลงมือเองพี่น้อง
ลงมือเอง
ใช่นะ
ยักษ์ก่อน ปลาแดกอะ ปลาแดกปรุงเด้อ บ่มีมื้อใดว่าสิบ่แซ่บ ป้าลุงตำ
ได้ยัง
เพิ่นสิคนมะเขือป้าลุง ผงชูรสใส่สองสามบ่วง โพดโพเลยเด้อ ผงชูรส
เยอะพี่น้องเอ้ย
ผงชูรสแห้งกะสิเบิดนะ
หมดไปเลยของนางดำเนี่ย
บาย เออ โอ้ย ใส่อีกบ่วงเดียว อันนี้นะ เพิ่นใส่บ่วงเดียวป้าลุง บ่วงครึ่ง สองบ่วง บ่วงครึ่ง
บ่ อันนี้หกเลยกระเทียม
อันนั้นแล้ว อันนั้นแล้ว
ก็บ่ห้ามภาษากินตำหุ่งนะ
ผู้สาวไส บ่มีผู้สาว มาว่าจังซั่นเด้อ สาวจ่อย เฮาบ่มีผู้สาวเด้อ สาวจ่อย
ไม่นะ น้องดำมีผู้สาวจังเลย
เฮ้ย บ่มี บ่มี สิเอาผู้ชายผู้สาวน่ะ บ่มีดอก บ่มีผู้สาวดอก
บ้าหันเลย 6 นาที
โอ้ จะได้คนกิน สาวจอย โพดโพหลายแป้งนัว โอ้ย โพดโพแป้งนัวหั่นนะ จะบวกหนึ่งก็ลดป้าลุง ใส่หลายแซ่บหลายป้าลุง ใส่เบิดกะผมบ่มี
เอาให้นะ มันสิขาตานี่ แซ่บๆ นัวๆ พี่น้อง ตำกินกันพี่น้อง
กำลัง
จอย แป้งนัวแห้งบ่หลาย
ใส่เยอะๆ พี่น้อง
ใส่เยอะบ่แป้งนัวเนี่ย สาวจอย
แม่น
ใส่เยอะก็แซ่บเยอะ ใส่น้อยก็แซ่บน้อย ใส่จนเบิดโลดเป็นหยัง
วุ้งเหี่ยพี่น้อง
ป้าที่
พี่น้องได้ไหม
ลุง
ที่
เออ ดูเลยปะลุง
เดี๋ยวยังโทรศัพท์
ตำเลย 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 ตำหมวด ตำซั่ว ตำซั่ว เชฟแต่น้ำตาลบ่มีปะลุง
น้ำตาลไม่มี บักนาวไม่มีจ้า
แท้บักพริกก็บ่มีอีก
ในโทรศัพท์ตกแตกหน่อย หักซ้ายไป
มะเขือคือมันไหลเฮ้ย
เพราะว่า
เพิ่นบ่มักบักเขือ เพิ่นบ่มักบักเขือบ่ต้องใส่ เฮาก็ยังบ่มัก เป็นตาแซ่บ ชิม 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 สาวจอย ชิมดูฮะ ชิม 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 เลยชิมมือแซ่บ
ชิมเบิ่งนะ ห้อย ชิมนะครับ
เผ็ดเด้ นิ่มๆ เผ็ด
นะ น้องนี่สิชิม อ๋อ มันจะตกเต็มได้ไหม
เผ็ด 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 มีพอแล้วนะ มีเผ็ด มี
ชิมก่อนพี่น้อง
ชิม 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 เป็นจั่งใด ชิมมาเบิ่ง แซ่บบ่ บ่พอยัง
โอเคพี่น้อง
โอเค
ไม่อยากสมปานใด
บ่ใส่แม่ เฮาบ่มักมะเขือน่ะ
ก็บ่กินตอนมันเลย
โอเคพี่น้อง
โอเคแล้ว
ตำมะขามใส่น้ำ อย่ามันบ่สุก
โอเคแล้ว เท จวดเลย
ตัวมา ตัวมา
สาวจอย สาวจอยเพิ่นกำลังสิเทเนาะ สาวจอย เอาดีได้ สาวจอยเทดีๆ ได้ รสชาติ
แน่นอนพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้มีเมนู
ป้าน้องดำบอกว่า กินหน่อยแท้ว่าซั่น
โอ้ย บ่แม่นหน่อยแล้วเนี่ย หลาย
พี่น้อง น้องดำว่าเผื่อมันหน่อยแซ่บ
โอ้ กินบ่เบิดดอกส่ำนี้ก็ โอ้ย อย่าซิมแล้วนี่ บ่เพิ่มซิม
เอ้ย ก่อนครับ
มันยิ้มแซ่บแห้งบ่
นี่ ฮัลโหล
แซ่บแห้งแต่แห้ง
เผ็ดเผ็ด
เอาเผ็ด
เผ็ด
เนี่ยแต่ซี
แล้วก็มีต้น
เอาบ่ใส่
ต้มปลาไปเลย
แกงปลาเว้ย
ต้มบ่แกงเนาะ แกง แกง
ต้องด่าพูดอะไรมันไม่รู้เรื่องเลยนะพี่น้อง
ไปพบกันตอนกินปะลุง มากินนำกัน มีเมนูตำบักหุ่งและก็แกงปลาปะลุง
สวัสดีพี่น้องมาได้กินข้าวพี่น้องกินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยงไปลูก
สบายดีมาเด้อ พี่น้องเมื่อทุกคนทุกหมองทุกบอน
ฮะจะขับไปเลย อ่ะกินข้าว
มาติดตามช่องของน้องดำมากินข้าวน้ำกัน
เดี๋ยวชม
มาครับมา
เมื่อทุกคนทุกคน
เอา
สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวแล้วครับพี่น้อง
กินข้าวเที่ยงตำบักหุ่งเนาะหมากละกอกับแมน
เอาเลยให้ผมกินไปพอ
เอาเดี๋ยวจะไปบังกัน
อยากแกงปลา
เวลา รถเอา
เจียมา
มันจะกินอิ่มเด้อ
ข้าว
กินน้ำกันป่า
บ่มันคือเหนียว
ไฟหมอ
ลุง
ก็มันคือไก่กระจาง
ข้าวไฟหมอที่คือเลยล้ามาคือแล้วจะเป็นไง
ไม่เป็นไรเลย นี่คือ คือไฟไม่หมอ
อ๋อ
คำหมายว่า
ทำไม
ให้มันหมอ
มันนำภาษาใส่บ่
แห้งมาดิ ซื้อมาให้เลย
ใส่น้องดาวเฮียเขาสักพี่น้อง
นุ่งเขา
มา
น้องยิ้มก็คือบวง เอาข่าวนี่
ดวง
เรียบบ่มา
นี่บวง
เรา
เรียบบ่มา
บ่ข่าวคือมี
ตัวเองบ่มิ้น
ยิ้มอ่ะ ยิ้มข่าว
กินแล้ว
ให้หมอ
บัวไปหน่อย ทำ
ข้าวแกงบัว จะปั่นข้าว
ปลากับปลาเค็งตัวบักใหญ่
อืมปลาเข่งหน้าบ่
ปลาเค็งหน้าน่ะตัวใหญ่ปลาเค็ง
เห็นมอง
อืม
แต่มองว่ามัน เก่งจริงเราน่ะ
อืมบ่ แซ่บไหมลูกเอิงแซ่บไหม
อ๋อแซ่บบ่
ทุกคนนะ
อืมมีประตูแหกนิ่มเนาะ
และ
แซ่บบ่ แซ่บไปดีๆแม่ ไปดีแม่
ใบเหลืองน้องนึกนะใบ
สบายดีปะลุงว่าสิ
ยังจะน้องเอิง น้องอุ้มก็ได้ก็ลุงไง
ขอบคุณขอบใจ
ถ้าเปิดกล้องพนักห้องบัสบาดีซ้ำหาอย่างกล้อง
อืม
น้องอึ่งก็น้องเห็นมันไม่ได้
ลุงบัว ลุงบัวกินตามหงนะลุงบัว
มีไปสอน ไปสอนนี่
แต่นี่
ว่าอำบัวมันใส่ครับนะ
เรามาตรงเทพไปได้นี่เพิ่น
มันพามาหายลุง
ลุง นิ่ม ลุงนิ่มเองฝากมาให้ มาให้ใช่
ลุงน้องนิ่มน้องอึ่งลุง บ่งกระนักเนาะ กาเสือกาหมา บ่งกาหมา
ใช่เพิ่นหลายอย่างหลายแนว
มาต้องบอกเขามาเอา
เป็นนวดทุรส หลายอะไรเนี่ยนะ ไม่ใช่คือรถไฟ เราตัดรถไฟใหญ่ออกเอารถไฟน้อยใส่มันประหยัดนะ
แซ่บ บ่วงเฮา
เอาเอา เขา
ป้าตำบักหุ่งกับตำบักถั่วใส่น้ำ
ตำมั่วมั่ว ตำมั่ว
ทำซับกันพี่น้อง
ได้อยู่
โอ้
สาวจ่อยกับสีมือเจ๊ก็แล้วนี่คือกันแหละ เคยไปเจ๊สาวจ่อยเคยไปตามอยู่นั่นเพื่อน
เฮ็ดติ
ว่า จะไปตามอยู่คนเรื่อยๆเด้อตำหุ่ง
ที่ชิ้นบ่
ก็ขาวมา
เลือดตะกร้ามันเด้อ
ปั่น
อืม
น้องอึ่ง เขาคือเพื่อนกินลูก
ก็ค่ะ
หืม
จำหุ่งและแซ่บเลย
นี่เขาละลายมันจะพับรถไทย ตามกินแล้ว
อืม
บอกกินก็บอกกินเถอะ
เอ้ยมาไปลุง
เอา ที่มาครับ ตั้งที่แหละ
ไปลุงคลิปนี้เขาคือสิลาพี่คลิปไปเพียงเท่านี้น้ำไปลุงคลิปหน้าพบกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งเบิร์ดสุขสุขคนสุมังสุบอย
ไปพี่น้อง
ลาเดี๋ยวจ้าสบายดี
บ๊ายบายฮะ
อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องดำเลยค่ะ
บ๊ายบาย
ครับส้มช่องดำให้จบคลิปเลยเด้อไปลุงไปแล้วสบายดี
ครับพี่น้อง